สวัสดีค่ะ โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยหนึ่ง โรงเรียนวัดราชสัทธาราม ขออนุญาตแนะนำแผนเผชิญเหตุกรณีฉุกเฉิน ในการนำนักเรียนออกนอกสถานที่หรือนอกสถานศึกษา ซึ่งบริเวณตรงรถนะคะ จะมีประตูฉุกเฉินออกอยู่สองทาง คือบริเวณด้านหลังและด้านหน้าค่ะ กรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน เราจะมีทางออกทางด้านกระจกสองทาง คือบริเวณกระจกทางด้านซ้ายและทางด้านขวา กรณีฉุกเฉินสามารถเปิดวาล์วได้ที่บริเวณนอกตัวรถได้ที่ตรงนี้ หากเกิดเหตุอัคคีภัย
หากเกิดเหตุอัคคีภัยหากเกิดเหตุอัคคีภัยมีถังดับเพลิงสองถัง ดึงปลดกดสาย
ยังไม่หมด
เมื่อเกิดเหตุไฟไหม้หนึ่ง
ตั้งสติ
สองปฏิบัติตามคำแนะนำ สามหาทางออกที่ใกล้ที่สุด สี่หลีกเลี่ยงควัน ห้าหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง
หกช่วยผู้อื่น ก่อนจะช่วยผู้อื่นช่วยผมก่อน
เจ็ดอยู่ให้ห่างรถ แจ้งเจ้าหน้าที่ กด
หนึ่ง
เก้า
หนึ่ง
หรือ
หนึ่ง
เก้า เก้า
คนขับปลอดภัย
คนขับปลอดภัย
ผู้โดยสารปลอดภัย ปลอดภัย เพื่อความปลอดภัยในการเดินทางออกนอกสถานที่หรือนอกสถานศึกษา ด้วยความปรารถนาดี โรงเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลบึงคำพร้อยหนึ่ง โรงเรียนวัดราชสัทธาราม ขอขอบคุณค่ะ